สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปแรก อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เขากลับมาทำคลิปแบบเต็มตัวแล้วด้วยนะ อ่ะเราแบ่งเป็นสาม part เช่นเคยนะคะ part แรกคือความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ part ที่สองนะคะ ไม่ชัดเจน และ part ที่สาม part สุดท้ายคือคนโสดนั่นเองเนาะ เรามาดูพลังงานนะคะใน loop ของคนมีคู่ก่อนเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวราศีกุมภ์คะไพ่ของคุณขึ้นนะคะ อดีต หกถ้วยค่ะ The Devil นะ The Moon นะคะเจ็ดเหรียญนะ แปดถ้วยค่ะ The Hierophant ค่ะหกเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยห้าเหรียญ สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะคะ คือ คุณสองคนเนี่ยมีกรรมร่วมกัน บางคนอาจจะสงสัยว่าคู่เวรคู่กรรม คู่สร้างคู่สมมัน มันเป็นยังไงนะคะ แต่สำหรับของคุณมันเป็นบ่วงนะคะ ชาวราศีกุมเนาะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณติดบ่วง ติดห่วงอยู่กับคนคนนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะเลวร้ายแค่ไหน ไม่ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันจะยับเยินมากแค่ไหน คุณไม่เคยคิดที่จะทิ้งหรือว่าคิดที่จะตัดคนคนนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นดีมากๆนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณมองไปในอนาคตกับคนคนนี้นะคะ กิ๊บมีความรู้สึกว่ามัน มันอาจจะมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่คุณก็ไม่อยากที่จะตัดสินอนาคตสักเท่าไหร่ คุณขอทำแค่ว่าวันนี้และพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีมีน ลัคนามีน ราศีมังกร ลัคนามังกร หรือราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ คุณพยายามที่จะวนลูปตัวเองนะคะ ให้อยู่ในสถานการณ์ หรือว่าให้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดเวลาบางคู่บางท่านดีลกับชาวต่างชาติแบบชัดเจนมากๆนะคะ มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายประเทศ หรือนะคะ การย้ายถิ่นฐานไม่สามารถไปพบไปเจอได้ อ่า การถูกเลื่อน ถูกเบี้ยวนัดนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา คุณเป็นคนอย่างที่กิ๊บบอกเลย คุณเป็นคนยึดมั่น ถือมั่น แล้วก็มั่นคงกับคนคนนี้มากๆ คุณจะไม่พยายามที่จะตัดเขาออกต่อให้บางคู่บางท่านนะ จะมีการดีดตัวออกมาแล้วนะคะ แต่ใจคุณยังคงยึดถือเขาไว้เป็นแบบคนที่คุณรู้สึกดีมากๆนะคะ ชาวราศีกุมนะ เรามาดูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะว่าความสัมพันธ์นะของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในฝั่งของคุณกันก่อนนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ไพ่มันหล่นมาเนาะเอาเลย คุณเนี่ยมี passion คุณเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีให้กับคนคนนี้มากๆ คุณยังคงเป็นแบบคนที่ทะเยอทะยานนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่สม่ำเสมอค่ะ พฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีกุมคุณจะใส่ความสม่ำเสมอ คุณจะใส่ความรู้สึกที่แบบทำให้เขา ทำให้เขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะจริงจังแล้วก็โอเคกับเขามากแค่ไหนนั่นเองเนาะ The Fool นะคะคือการเดินทางเนาะ อย่างที่กิ๊บบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ บางคู่บางท่านมีในเรื่องของการเดินทางมาพบมาเจอกันหรือว่าการอยู่ร่วมกันอะไรแบบเนี้ย คุณก็พยายามที่จะตัดปัญหาโดยการที่คุณน่ะเดินทางไปหาเขาเองนะคะ คุณเป็นผู้ให้มาตลอดในทุกๆความสัมพันธ์ คุณชอบดูแลนะคะ คุณชอบแบบให้เขาแบบเต็มสูบเลยอะ ให้โดยที่คุณไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ ให้ในที่นี้คือเงิน เวลา ความรัก ความใส่ใจ ไม่ว่าเขาจะเรียกขออะไรจากคุณ คุณคือผู้ให้ที่แท้จริง <laughs> และในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีกุมคุณค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ให้เพื่อดึงความสัมพันธ์กลับมา ให้เพื่อดึงเขาไม่ให้ห่างจากคุณไปไหนนะคะ การ take action ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ความรู้สึกคือคุณพยายามที่จะ support เขาอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม คุณอยากได้โอกาส คุณอยากได้การพูดคุย คุณอยากติดต่อสื่อสารนะคะ สองถ้วยกิ๊บบอกละ คุณน่ะยึดว่าคนคนนี้จะต้องเป็นรักสุดท้าย จะต้องเป็นคู่แท้ คุณเปย์หนักมากนะคะ อ่า เปย์อย่างมีชั้นเชิง เปย์หนักมาก แล้วก็ดูแลเขาอย่างดีมากๆ การ take action ของคุณคือไม่ว่าจะต้องมีการสูญเสียอะไรใดๆ คุณจะไม่ให้มันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณจะทำทุกๆทางนะคะ เพื่อรักษาคนคนนี้เอาไว้นะคะ อืม ดูไพ่นี่คือไม่จืดเลยอะ อะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คิงถือเหรียญ กิ๊บว่าเขาเหมือนเดิมนะ อาจจะงานเยอะ งานยุ่ง หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาซึ่งกันและกันหรือเปล่า ไพ่ขึ้น The Emperor The Empress คุณคือคู่นะ กิ๊บรู้สึกว่าคุณกับเขาคือ โอ้โห รักแท้ที่อยู่ไม่ไกลนะ อาศัยปรับความเข้าใจเถอะ กิ๊บ กิ๊บว่าเขาก็ค่อนข้าง connect กับคุณ แล้วก็คิดว่าคุณก็คือคู่แท้แล้วก็รักแท้เหมือนกันนะคะ สองถ้วยในความหมายของไพ่ยิปซีคือ เอาจริงๆนะ ความหมายคือคนที่สามารถไปด้วยกันกับเราได้ เป็นคนที่สามารถ connect ซึ่งกันและกันได้ หรืออีกนัยยะนึงคือรักแท้นะคะ เป็นไพ่รักแท้ซึ่งเปิดมาเจอสองใบเลยเด้นี่ เห็นไหม ซึ่งคุณและเขาต่างให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นรักที่ดี เป็นรักสุดท้าย เป็นรักแท้ เป็นรักที่จริงใจ อืม คุณกับเขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันห่างกันด้วยสถานการณ์อย่างที่บอกแหละ สถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ความเข้าใจเนาะ อยากจะถอดใจไปแล้วเหมือนกันนะ ตอนแรกอะที่เราคุยกัน เอ๊ โอ้โห ดูดิ อ๋อ ควีนถือไม้เท้า ควีนถือดาบ คิงถือดาบ คิงถือไม้เท้า คุณและเขาเหมือนคนที่แบบว่าไม่ยอมกันอะ เหมือนคู่เวรคู่กรรม ที่รักกันมาก ที่พยายามจะเป็นคู่สร้างคู่สมอะ คุณเหมือน ขอ ขออภัยนะที่ต้องใช้คำนี้นะคะ คุณเหมือนคุณตีกันตลอดเลยอะ เออ คุณตีกันตลอดเลย แต่คุณก็รักกันมาตลอดเหมือนกันนะคะ เป็นไพ่คู่ที่แบบเป็นคู่กันจริงๆตั้งแต่กิฟดูดวงหรือว่าทำคลิปดูดวงมาไม่ค่อยเจอสถานการณ์นี้นะคะ เพิ่งเจอเคสนี้เคสแรกพลังงานนี้พลังงานแรกนะคะว่ามันมีพลังงานในลูปของความเป็นคู่หู couple นะคะ หรือว่า twin flame หรือว่าอารมณ์เหมือนคู่แท้อะ เออ รักแท้ที่มันเกิดขึ้นคือคุณกับเขามันเหมือนกันมาก มีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันมาก ขี้งอน ขี้ประชด ไม่พอใจแล้วก็เงียบ แล้วคือแบบเป็นคนที่เหมือนกันแบบสุดๆอะ เฮ้ย <laughs> อ่านไพ่แล้วหมั่นเขี้ยวค่ะ อ่ะ ราศีกุม เอาคำของคุณเป็นยังไงบ้าง คงไม่ต้องสืบต่อนะ ไพ่ ถ้าสองถ้วยมาอีกนี่คือแบบฮามาก มันคือรักแท้ก็คือรักแท้ค่ะ บางคู่บางท่านนะคะ ต้องการเดินทางมาพบมาเจอกัน ว้าว หกถ้วยค่ะ โอเค The Star ไพ่สวยมากนะคะ เป็นไพ่ปิดท้ายที่สวยมาก สำหรับคนมีคู่นะ ราศีกุมนะ บางคู่บางท่านที่ห่างเหินกันไปนะคะ มีโอกาสที่จะได้หวนกลับมาพบมาเจอกันในเร็วๆนี้ก่อนสิ้นปีด้วยซ้ำนะเนี่ย ขนาดกิฟอ่านเดือนพฤศจิกนะ มันก็อาจจะยาวไปถึงสิ้นปีเนาะ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกัน หกถ้วยคือพลังงานของความคิดถึง พลังงานของความเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ความผูกพันนะคะ ต่างคนต่างเยียวยาซึ่งกันและกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ กิฟอยากให้คุณเยียวยาตัวเองด้วย เยียวยาตัวเขาด้วยเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ยังรักกันมากแบบมากจริงๆ เอ่อ มี อาจจะมีความน้อยใจหรือว่าความคิดไปเองนะคะ ที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันแย่ กิฟจะเตือนคุณเลยนะคะ คุณกุมทั้งหลาย ใจเย็นๆ อย่าเป็นธาตุลมที่แบบกระแสหวนแรงๆ มีเหตุมีผล คุณสองคนยังรักกันมากแบบมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาจ้า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณค่ะ คุณกุมทั้งหลายนะคะ หกถ้วยนะคะ สองถ้วยนะคะ คิง อ่ะ ควีนดาบนะคะ ตามมาด้วย ห้าเหรียญเนาะ สิ่งที่ไพ่พยายามที่จะบอกเรานะคะ กิฟรู้สึกได้ว่า อ่า คุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ได้ไวมากๆ คุณรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้เลยอะ อ่า เป็นอะไรที่จะต้องทักแชทหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลา เพราะว่าบางคู่บางท่านอาจจะเป็นรักระยะไกล เป็นชาวต่างชาติที่ต้องผ่านการติดต่อทางโซเชียลอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันแล้วก็คุณติดกับกับคนคนนี้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าเหมือนคุณพยายามที่จะเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์พอสมควรเลยนะ ถามว่าใจอะท้อไหมถอดไหมอดีตที่ผ่านมาคือถอดนะ คือเหนื่อยนะว่าเหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณชอบเขามากๆ คุณรู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ากัน แต่ว่าการตอบของเขามัน มันเหมือนแบบ เขาไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควร หรือว่าความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบให้ใจคุณเต็มที่ประมาณนี้นะคะ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียเปรียบ โอ้ มันมีในเรื่องของการเสียเปรียบด้วยนะคะ เพราะว่าฝ่ายไหนคลั่งรักก่อน ฝ่ายนั้นอาจจะแพ้ก็ได้นะ <chuckles> คุณน่ะคลั่งเขามากเลย คือยังไงก็ต้องได้คุยอะ อ่านแล้วไม่ตอบยังไงคุณก็ต้องได้ทักอะค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อเขานะคะ หนึ่งไม้เท้ากิ๊บบอกแล้ว บางคู่บางท่านดีลกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หนึ่งไม้เท้าจะอยู่ในเวของความรู้สึกที่มากมาย ความรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกน่าค้นหา ความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างนะ สิบเหรียญ เก้าเหรียญ โอ้โห ชอบไม่ไหวอะ คุณเป็นคนคลั่งรักอีกแล้วนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณรู้สึกว่าคุณคลั่งคนคนนี้มากๆ ไม่ว่าเขาอยากได้อะไรคุณเปย์นะ โอ้โห ราศีกุมคุณเป็นสายเปย์นะคะ ในเดือนนี้นะ อ่า คุณพาเขามาเจอครอบครัวหรือสังคมของคุณเร็วเกินไปหรือเปล่า ให้ระมัดระวังความวู่วามอะไรบางอย่างด้วยนะคะ การ take action ของคุณ การแสดงออกของคุณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ อ่าฮะ สามเหรียญ เงื่อนไขละ คุณเริ่มมีเงื่อนไข มีข้อตกลงนะคะ บางอย่าง สิบไม้เท้า เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็อึดอัดเหมือนกันเนาะ The Star กิฟอยากให้คุณล้างอะ The High Priestess ระมัดระวังว่าเราจะไปคลั่งคนมีเจ้าของนะจ๊ะ เอ่อ The Star บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม อืม ค่อนข้างหนักใจนะคะ ในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ คุณมีข้อเสนอที่จะยื่นให้กับเขาบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะทำให้ทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขานะคะ เกิดความอึดอัดใจไม่รู้เหมือนกันจะไปทำอะไร The Star คุณ <tsk> กิ๊บอยากให้คุณเยียวยาตัวเองอะ เหมือนคุณพยายามให้คนคนนี้เป็นคนที่ใช่ ซึ่งบางทีแล้วอาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งในตัวคุณเองก็ได้ คือความสัมพันธ์ถ้ามันใช่อะ คุณกุมทั้งหลาย มันจะไม่เหนื่อยนะ มันจะไม่ค่อยแบบต้องใส่ความพยายามอะไรมากๆอะ ตอนนี้กิ๊บรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆ แล้วพอคุณไป เอา เอาตัวเองหรือเอาหัวใจตัวเองไปผูกกับเขามากๆ มันกลายเป็นเหมือนแบบ อะไรๆก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาอะ ซึ่งมันเสียสุ มันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะมากๆนะคะ อยากให้ชาวราศีกุมลัคนากุมมีสติค่อยๆคิดเนาะ The High Priestess นะคะ เซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณค่อนข้างแรง แล้วก็ค่อนข้างรู้นะคะว่าปฏิกิริยาแบบนี้ คำพูดแบบนี้ของเขานะคะ มันคืออะไร อืม กิ๊บพูดเป็นในๆนะคะ ในเวของ อ่า คุณไปตกหลุมรักสำหรับคนมีคู่หรือว่ามีเจ้าของแล้ว หรือว่าเป็นรักสามเศร้าให้ระมัดระวังตรงนี้เนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ แปดถ้วยนะคะ เด็กถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วย บางคู่บางท่านอยู่กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่า คุณอย่าบุกเยอะเกินนะ ความรู้สึกของเขาค่อนข้างเปราะบาง แล้วเขาเป็นคนฟุ้งซ่าน แล้วเขาเป็นคนคิดมากนะคะ ตอนนี้กิ๊บว่าเขาจะเหมือนไก่ตื่นแล้วอะ เหมือนยังไม่อยากที่จะ อ่า แสดงความรู้สึกอะไรมากมายกับคุณ เขาอยากที่จะแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดนะคะ การ take action ของเขา เขาจะนิ่งๆเงียบๆในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นห้าดาบ กิ๊บบอกเลยว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ค่อยสวยนะคะ ไพ่ขึ้นแต่พลังงานที่ขัดแย้งกันหมดเลย เอ่อ สรุปได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณอาจจะต้องเจ็บปวดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ยิ่งคุณพยายามบุก ยิ่งคุณพยายามเข้าหา มันจะกลายเป็นความรักที่แบบ มีคนถอยหนีแน่นอนนะคะ แล้วก็ ยังไม่สามารถทำ อ่า ทำลายกำแพงนะ หรือเคาะประตูคนคนนี้ได้เลยนะคะ กับคนที่คุณไปดีลอยู่ด้วย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างจนเกินการควบคุมนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเคสของคนโสดนะคะ ยังไงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตั้งสติดีๆ อะไรจะเกิดต้องเกิด การยอมรับความจริง การเดินหน้าต่อคือสิ่งที่เราควรทำในเวลานี้นะคะ อย่าหลอกตัวเองนะ กิ๊บบอกเลย การหลอกที่เจ็บที่สุดก็คือการหลอกตัวเองนะคะ ปะ ไปคนโสดต่อค่ะ มาฮะ คนโสดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะ โอ้โห กิฟจะบอกให้นะ คนมีคู่ไม่ชัดเจน คนโสด สองถ้วยขายดีมากนะคะ คุณจะได้พบเจอรักแท้ที่เป็นรักของคุณจริงๆนะคะ ผ่านการติดต่อแบบเพื่อนอะ แบบการติดต่องานก็ได้นะ การทำงานเจอกัน หรือว่าการ อ่า พูดคุย การไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ เอ่อ จะมีในเรื่องของคุณอาจจะได้ไปเจอคนที่นะคะ หนึ่งคือตำแหน่งสูงกว่าคุณหรือไม่ ตำแหน่งน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ว้าว คุณสับสนแล้วก็คุณยังไม่มั่นใจอะไรบางอย่างเนาะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์น่ะ ความรักมันมีแต่เรื่องของความเจ็บปวดการทรมานกันนะคะ โอ้โห ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณเจอใครสักคนหนึ่งนะ กิฟยัง ยังบอกเลยว่า ราศีกุมลัคนากุมในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตึงมาก อ่า รักไม่ยุ่งนะคะ มุ่งแต่ความสุขความสบายใจในของตัวเองนะ เก้าถ้วยเนี่ย เป็นไพ่พลังงานของคนที่หนึ่งคือเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มนะคะ อาจจะเป็นแบบรัก อ่า ร่วมหลายๆเพศหรือ แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะ เป็นในเรื่องของเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะชอบผู้หญิงจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราจะชอบผู้ชายจริงๆหรือเปล่า มีต่างเพศเนาะ มากหน้าหลายตานะคะ หรือว่าเพศเดียวกันเนาะ มาเข้ามาให้ความสน อ่า ให้เข้า เข้ามาให้ความสนใจในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะ เดทมีในเรื่องของพลังงานรักเก่าๆ คอนเน็กชันเก่าๆกลับมาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาขยายเดทนิดนึงนะ คือตอนแรกอะมีคนเข้ามาจีบคุณ แต่ว่าไปๆมาๆมันกลายเป็นเหมือนแบบ เอ้า นี่เขาเข้ามาจีบเราแล้วใช่ไหม ทำไมเหมือน อ่า เขาหายไป เราต้องกลับไปจีบเขาอะไรแบบเนี้ย อืม เดทแฟนเก่า อ่า แฟนเก่าไม่เชียร์นะคะ หวานเสน่ห์แน่นอนนะจ๊ะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องรับอะไรแล้ว ทุกๆอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมเนาะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ คนรักเก่าของคุณกลับมา หรือว่า connection เก่ากลับมา บอกเลยว่าคุยได้อย่างเดียว เป็นเพื่อนกันได้อย่างเดียวนะคะ ยังไม่สามารถพัฒนาหรือว่า อ่า สร้างความสัมพันธ์อะไรใดๆได้ เดือนนี้คุณโสดยาวแน่ๆเลยนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณเป็นคนที่รักแล้วก็หวงแหนอิสระในตัวเองมากๆนะคะ ถ้าจะโสดก็คือแบบเดินทางไปเที่ยวแบบรอบโลกได้เลยนะเนี่ย หรือไม่จะมีคนเข้ามาจีบคุณอีกแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกร เครื่องมือ เครื่องกล เครื่องยนต์นะคะ หรือว่าคนที่ชอบแต่งรถบ้ารถแบบมากๆก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือไม่คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยชาวต่างชาติสองไม้เท้านะคะ หรือไม่คนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ภาษานะคะ ถามว่าความสัมพันธ์สามารถพัฒนาได้ไหม เขาจะเข้ามาละลายหัวใจคุณได้ไหม คุณลองนะ คุณลองคุยดูนะ ไม่ไหวอะ ห้าไม้เท้าห้าดาบ คือแบบโสดไปเลยจ้า โอเค ฉันไม่ฝืนเธอแล้วนะคะ การรักษาความสัมพันธ์หรือว่าการพูดคุยยังมีอยู่ แต่ถ้าถามว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรไหม ปัดแอปหาคู่ เจอ เจอกว่าคนที่เข้ามาจีบคุณมากกว่า อืม คือมันจะมีทั้งทางโซเชียลเว้ย แล้วก็แบบเพื่อนของเพื่อนแบบขอติดต่อทาง อ่า ผ่านทางเพื่อนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แบบอยากพูดคุยอยากจะอะไรหลายๆอย่างเนาะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าคนโสดคุณวุ่นวายมากๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เจอคนมากหน้าหลายตา ถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจ แต่ถามว่ากลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องพัฒนาไหมคุณก็กลัวเหมือนกัน เอาเป็นว่าไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องเร่ง แล้วก็ใช้ระยะเวลาเนาะให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อตัวคุณเองโอเคไหม สำหรับวันนี้กิฟต้องไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกิฟนะ เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้วยก็ดีนะ อ่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ